นี่ครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเจเล่วิตามินนะครับเป็นวุ้นสำเร็จรูปคาราจิแนลผสมบุกนะครับสาเหตุที่ซื้อตัวนี้มาเพราะว่านี่แหละครับหน้าปกมันเพราะว่าสมัยเนี้ยวิตามินซีมันมาแรงนะครับดังนั้นในเวลาที่เราไปนะครับจะเจอไอ้พวกเนี่ยวุ้นสำเร็จรูปพวกนี้มันจะมีคำว่า C ขึ้นต้นนะครับแต่ว่าตัวนี้จ้ามีแต่ B กับ A นะครับไม่มีตัว C ดังนั้นเราก็เลยเป็นความอยากจะรู้นะครับว่าเฮ้ย เวเล่เนี่ยเขามองการตลาดอีกแบบหนึ่งนะครับว่าเขาจะมองว่าเฮ้ย C เยอะแล้วอ่ะมันถมเถื่อนะครับเราก็เลยเอา B กับ A นะครับอ่ะเราก็ซื้อมาช่วยเขาชิมหน่อยแล้วกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างครับถ้าเกิดมันไม่มี C แล้วก็ตัวนี้เขาเขียนว่ายี่สิบแคลนะครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะครับในนี้ก็เขียนว่าเป็นน้ำองุ่นขาวนะครับจากองุ่นขาวเข้มข้น แปดเปอร์เซ็นต์ ฟรุตโตส สองเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นวิตามินนะครับวิตามินก็จะมีเป็น บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า บี สิบสอง แล้วก็วิตามิน A นะครับก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีอยู่เก้าตัวนะครับรวมกันได้เก้าตัวแล้วตัวนี้เขาเขียนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไทย อาร์ ดี ไอ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับไทย อาร์ ดี ไอ คืออะไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าปริมาณการกินของคนแต่ละคนนะครับที่เป็นคนไทยนะครับเราควรจะได้วิตามินเนี่ยครับวันละเท่าไหร่นะก็แบบใส่นะครับให้ตามมาตรฐานโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติว่าเป็นยังไงกันบ้างตะดึงตะดึงตะดึงอ่านี่ ตืดตืดตืดนะครับ บีบเป็นอย่างนี้นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละเอ้ยสีเขียวนะ โอเคครับสีเขียวจากองุ่นนะเนาะแต่ความจริงพูดตรงนะพี่ยังคาดหวังนึกว่ามันจะได้เป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ว่ามันก็แบบสีเขียวแบบองุ่นตรงนี้นะโอเคครับคราวนี้ดมกลิ่น กลิ่นก็หอมใช้ได้นะ คือ เขาเรียกอะไรอ่ะคือคุณต้องรู้นะครับว่าองุ่นที่เป็นสีเขียวเนี่ยส่วนมากจะมีกลิ่นอย่างนี้นะครับมันต่างจากองุ่นม่วงนะอันนี้อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับถ้าเกิดใครเคยกินองุ่นคุณจะรู้นะว่าองุ่นสีเขียวรสชาติเป็นไงองุ่นม่วงรสชาติเป็นยังไงนะครับอันนี้ออกกินแบบรสชาติแบบองุ่นสีเขียวตรงนี้นะครับโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ ตรงๆนะ หวานน้อยลง อย่างแรกเรื่องเรื่องของกลิ่นเรื่องของกลิ่นยังได้มาตรฐานเจเล่เหมือนเดิมนะครับแต่รสชาติเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความหวานที่น้อยลงซึ่งถ้าใครไม่ชอบกินหวานแบบพี่อั้นอ่ะเราจะชอบตัวนี้นะครับว่าความหวานเขาน้อยลงถ้าเกิดตามอ่านตามส่วนประกอบอ่ะฟรุตโตส สองเปอร์เซ็นต์น้ำตาล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ สามเปอร์เซ็นต์อ่ะแล้วก็องุ่น ขาวเข้มข้น แปดเปอร์เซ็นต์มันก็แบบนิดหน่อยก็ถือว่าไม่ได้สูงมากก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับคนไม่ชอบกินหวานแต่ถ้าเกิดใครติดรสชาติของเจเล่อันเก่าล่ะที่มันมีความหวานนะครับคุณจะบอกว่าพี่อั้นไอ้นี่มันจืดนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่า องุ่นขาวใส่น้ำตาลน้อยนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือรสชาติมันดูจางนิดนึงอันนี้ถ้าเกิดใครชอบแบบ ไม่เข้มไม่ใช่แบบอะไรอะ องุ่นแบบ ที่ไม่มีน้ำตาลเยอะอันนี้ได้แต่ถ้าเกิดคุณติดรสชาติไอ้องุ่นนะครับยี่ห้ออื่นหรือว่าเจเล่แบบไอ้อันเก่าที่มันออกมาที่มันมีน้ำตาลเยอะกว่านี้คุณจะมองว่าไอ้นี่มันจางนะครับแต่ว่าพี่อั้นแบบ ไม่ชอบกินหวานนะงั้นพี่ก็แบบเอ้ยจะชอบนะครับเพราะมันมันไม่ได้แบบไม่หวานเลยนะมันก็หวานน้อยลงมันถือว่ามันหวานน้อยลงเดี๋ยวก็ยังมีความหวานอยู่อะแต่ว่าถ้าเกิดคนกินหวานน้อยเราก็จะเลือกอันนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็พูดตรงๆนะ รสชาติของคุณอะทำต่างจากอันเก่าแค่ว่าหวานน้อยลงนะครับแต่ว่ารสชาติสัมผัสอย่างอื่นอะเหมือนเดิมก็ นะครับถือว่าเป็นการตลาดใหม่ให้เจลลี่เขาไปแล้วนะครับว่าเขาแบบว่าอยากจะแตกนะครับว่าบอกว่าตลาด C มันเยอะแล้วก็ฉันอยากจะทำตลาด B กับ A นะครับก็มาตีตลาดนะครับมาอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็หวานน้อยด้วยแต่ว่า ถ้าเกิดมันได้รสชาติที่มัน ต่างมากกว่านี้เพื่อนจะดีใจนะเพราะเพื่อนเห็นมันเป็นสีน้ำเงินไงเราก็นึกว่ารสชาติใหม่ๆนะความจริงไม่ใช่นะครับคุณจินตนาการได้เลยครับคุณเอาเจเล่อันเก่าอะ รสชาติเงี้ยแล้วผสมน้ำนิดหน่อยมันจะได้จางลงอย่างนี้ก็ทำให้ ตอบโจทย์ครับคนหวานน้อยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้อยู่โอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกด ไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ